จริงๆมันจะมีเลขในใจของเราอยู่แล้วนะคะอยากซื้ออะไรซื้อเลยค่ะไม่ต้องไปฟังนะคะดวง จริงๆคุณแม่ ดวงค่ะ เราต้องวัดดวง นะคะสวัสดีค่ะ เสียงคือชัดนะคะภาพคือชัดนะแล้วก็ จริงอยู่ที่ดวงไม่มีใครรู้ค่ะ นะคะ อ่าเจ๊ฟองเบียร์ไม่ใช่หมอดู นะคะไม่ใช่หมอดู เออเป็นเป็นหมอเป็นหมอแอบนะคะเออเป็นหมอแอบเราจะไม่ค่อยดูเราจะแอบ เออเป็นหมอแอบ อ่าต่อให้หมอดูที่แม่นที่สุดในโลก เขาก็ไม่สามารถรู้ค่ะว่าพวกนี้หวยหวยมันจะออกอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ล้วนแต่เดาคาดเดาใช้ความน่าจะเป็นไปได้ เนาะเออกะอ่าคำนวณคิดดูนะคะสมมติฐานขึ้นมาว่าเออพรุ่งนี้มันควรที่จะเออความน่าจะเป็นไปได้คือเลขอะไรนะคะ ถ้าไปตรงกับผลที่เขาออกก็คือ อ่าสมหวังไปถูกนะคะแต่ถ้าไม่ตรงก็รวบตึงนะคะอ่าง่ายๆแค่นี้เองทุกสิ่งทุกอย่างเราอย่าไปซีเรียสค่ะบางคนบอกโอ้โหแม่คืนนี้หนูต้องตั้งสมาธิค่ะพรุ่งนี้หนูจะได้ถูกหวยนะไม่เกี่ยวนะอ่าไม่เกี่ยวนะลูกไม่เกี่ยวไม่ได้ช่วยอะไร นะคะ อ่าไม่ได้ช่วยอะไรจริงอันนี้เรื่องจริงเราอยากให้ทุกคนแบบว่าตื่นรู้ตื่นทำนะนี่เรื่องจริงอ่าหวยซื้อได้ไม่มีใครว่าเงินเงินเราค่ะเนาะเอาแบบว่าซื้อแล้วไม่มีเราไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครนะคะ อ่าถ้ามองว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยทำทำสลากออกมาอันนั้นแย่เลยนะอ่าเรามองว่าเป็นเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะพอได้ลุ้นนะคะพอได้เขาเรียกว่าไงพอได้ลุ้นเนาะ เพื่อความบันเทิงสนุกสนานกันไปนะคะถูกก็ ดีนะคะไม่ถูกก็ก็ดีนะคะเออก็ดีเหมือนกันเนาะเออต้องมองให้ดีไว้นะคุณแม่ อ่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสนุกสนานอย่าไปซีเรียสค่ะ เนาะเออเราหาโอ้โหเราเนี่ยทำงานหาเงินกว่าจะได้แต่ละบาทนี่เราก็ เหนื่อยกันแล้วเราก็ เครียดกันแล้วบางคนทำงานอาจจะใช้สมองนะฮะอาจจะไม่ได้ใช้แรงนะฮะอาจจะเครียดเหนื่อยก็พอแรงแล้วกว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทในการทำงานในการแบบว่าแลกแรงแลกความอะไรหรอคุณพี่ก็พูดบ้างพูดไปนะหนูก็พูดอุตส่าห์พูดแบบว่าพูดแต่พูดดันแล้วคุณพี่ก็ยังมาย้ำหนูอีก เออไอ้เราพูดอุตส่าห์แบบว่า เออพูดแบบเด็บๆเบาๆแล้วคุณพี่ก็ยังมาย้ำเนาะอ่ะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้เลยก็แล้วกันสำหรับงวดนี้เก้า อุ๊ยแต่ก็ลดนะ เพิ่งมาสังเกตวันที่วันที่ศูนย์หนึ่งเดือนสี่และเลขธูปศูนย์หนึ่งสี่อ่ะเอาว่ากันไปเนาะเออแถไปเรื่อยเปื่อยเลยกูอ่ะ อ่ะแล้วแต่ดวงนะคุณแม่เออ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ บางคนบอกว่าเจ๊ฟองเบียร์ช่วงนี้ขายขำจังเลยหนูจะหมดเชื่อหมดหมดเชื่อในตัวเจ๊แล้วนะเออหนูจะหมดศรัทธาในตัวเจ๊แล้วนะเออเจ๊ดูไม่ค่อย อืมไม่ค่อยดูน่าเชื่อถือเท่าไหร่เลย เออ เธอไม่มีใครน่าเชื่อถือหรอกเนาะเชื่อใจเราเนี่ยเชื่อเชื่อตัวเราเองเนี่ย ที่สุดแล้วนะคะเออบางคนอ่ะทำแบบว่า ทำมาดไปงั้นแหละเออจริงๆมันก็มันก็ไม่ได้รู้เหมือนเราได้แหละค่ะอ่ะโอเครู้เรื่องขอโทษด้วยนะคะที่ต้องพูดตรงๆนะคะเพราะว่า เนาะเพราะว่าเราก็ไม่อยากไม่อยากโลกสวยนะอ่ะ เก้าเก้าได้มาจากไหนคะเจ๊เดานะคะดิฉันเดาเอา เออครูพักรักจำเดา อันนี้ไม่ได้ว่ามีแต่ว่าผีสางนางไม้เทพอ่าเทพเทวดาใดๆนะคะเข้ามาสิงร่างเจ๊ฟองเบียร์แล้วก็ได้นิมิตเลขนี้มาอ่าไม่มีนะคะ เลขเรา ได้มาจากการวิเคราะห์คำนวณดูจากผลสถิติของสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะที่เขาทำการออกผลมาบ้างแล้วก็ดูจาก สถิติที่เขาเคยออกวันจันทร์บ้างนะคะก็ ทำการวิเคราะห์ดูมาแล้วก็ได้เลขนี้มาซึ่งเป็นเลขที่น่าจะเป็นไปได้นะคะ ที่ดูแล้วน่าจะออก นะคะ ในงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ซึ่งก็พรุ่งนี้แล้วนะคะตรงกับวันจันทร์อ่ะเก้านะเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสองเม็ดเดียวเก้าหก สามตัวเก้าหก เจ็ดศูนย์ เก้าหนึ่งแล้วก็สามเก้าศูนย์นะคะในเรื่องของแนวทางตรงนี้ก็ดูเพื่อเป็นตัวเลือกในการเสี่ยงโชคนะคุณแม่อ่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอ่าแล้วก็รับฟัง นะคะ อ่าถูกก็ดีใจไม่ถูกก็ดีใจด้วยนะคะดีใจดีใจอย่างเดียวค่ะอ่าดีใจด้วยนะดีใจที่โดนผัวซ้อมแล้วนะคะล้อเล่น คนบอกแม่หนูโดนน่ะ เออคุณแม่แม่จะดีใจอะไรเออดีใจสิผัวได้ออกกำลังกายทั้งทีหนึ่งนะคะได้ซ้อม ล้อเล่นนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจะ เดี๋ยวพรุ่งนี้รวยขึ้นมาอย่างมาตะกิดไม่ได้นะเออ เออจะหาว่าฉันพูดหยาบไปนะฉันพูดอ่ะขออนุญาตพูดตรงๆกันแล้วกันเธอเราไม่ได้สะอาดมากมายอะไรขนาดนั้นที่แบบว่าจะให้เทพเทวดาเข้ามาเข้าฝันเข้ามาในจิตเรานะคะเออเราไม่ได้ว่าเราสะอาดเราไม่ได้ว่าเราบริสุทธิ์เออถือศีลห้าเรายังไม่ได้เลยอ่ะ เออใช่ไหม เออไอ้อุทานด่ามาอย่างเงี้ยพูดคำหยาบแล้ว อืมนะฮะ เลิศไหมเลิศพูดถึงฝัน ฝันเห็นรถเมล์ นะคะหมายเลขยี่สิบเก้า อะไรนะ ที่บ้านหมายเลขสอง อะไรวะ สองเก้า เออ ที่บ้านต้องบอกว่าโอ้โหงวดที่แล้วนี่เสียดายมากเลยนะ ที่บ้าน มีรถอ่าทะเบียนจะเป็นทะเบียนประมูลนะคะเจ็ดแปดเจ็ดแปดโอ้ยสวยเนาะเอาแล้วหวยออกสวยเวอร์เลยเจ็ดแปดแล้วบ้านเลขที่เจ๊ฟองเบียร์ก็หนึ่งเจ็ดแปดหมู่แปดด้วยนะคะ แล้วนะอ่า อุยตายแล้วไปบอกที่อยู่เขาเดี๋ยวเขาก็มาปล้นหรอก นะฮะแต่อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงแต่แต่ไม่ได้ฝันอะไรเลยไม่ได้มีใครมาฝันบอกเออไม่ได้มีใครมาฝันไม่มีใครมาเขย่าบ้านให้เออจะได้รู้เนาะเราก็ไม่รู้ด้วย เออถ้ามาเขย่าบ้านเออให้พอแบบว่าอุ้ยงวดนี้จะมาทะเบียนเอ้ยบ้านเลขที่หรอ ก็ไม่ใช่ใช่ไหม เออบ้าเหรอ ใครเขาจะมาเขย่าเธอก็พูดไป เก้าค่ะเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสองเม็ดเดียวเก้าหกสามตัวเก้าหกเจ็ดแล้วก็ศูนย์เก้าหนึ่ง สามเก้าศูนย์นะคะ อ่าซึ่งผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนนะคะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะเลขที่ออกสองตัว ล่างได้แก่เก้าหกแล้วก็รางวัลที่หนึ่งสามตัวหลังนะคะสามตัวท้ายมีด้วยหรอรางวัลที่หนึ่งสามตัวท้ายอ่ารางวัลที่หนึ่งสามตัวท้ายได้แก่ ศูนย์หนึ่งสี่ค่ะเออ แบ่งกันแบ่งแบ่งกัน เนาะ แบ่งแบ่งกันนะฮะเก้ามาล่างเนี่ยแล้วก็ด้านหน้าศูนย์หนึ่งสี่มาบนกันแล้วกันสักเออมันไม่ไหวเออ เลขโมเลขมันจะเป็นอะไรนะมักจะเป็นเลขใกล้ตัวค่ะแต่เราก็ไม่รู้สิคะเพราะว่าเลขใกล้ตัวในที่บ้านเนี่ย โอ้แบบ เนาะ เชื่อของศาสตร์ในเรื่องของตัวเลขหงจุ้งหงจู้ยิ่งกว่า เออเลขเต็มบ้านไปหมดเลยค่ะ เออทำไปทำมาลื้อลื้อหาเลขไปเลขมาตายเจอโพยหวยอีกหนึ่งงานเข้าอีกนะคะ เลขใกล้ตัวเยอะมากค่ะคุณแม่ เออ อ่ะโอเคนะ สี่ทุ่มแล้วนะคะ ก็พักผ่อน